สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเลยมาพาเพื่อนๆตำส้มตำเองไหมแล้วจ้ะ มื้อนี้ตำส้มตำปูม้ากุ้งสดหอยแครงเด้อจ้ะ พริกตำไว้เรียบร้อยจ้ะ เครื่องครกแล้วจ้ะ มาปรุงเครื่องกันเลยเนาะจ้ะ จะบ่เสียเวลาจ้ะ ผงนัวจ้ะ น้ำปูจ้ะ ขาดบ่ได้สาวเลย น้ำปู หอมนัว เพิ่มความหอมความนัวให้ส้มตำจ้ะ น้ำหนังเอกของเฮาขาดบ่ได้จ้ะ ปลาร้าจ้ะ ใส่ไปเลยหนึ่งทัพพีใหญ่ๆ น้ำปลาจ้ะ ส้มตำสาวเลยบ่มีสูตรหยังยากจ้ะ มีหยังก็ใส่เท่าที่มีจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ มะเขือเทศจ้ะ ใส่ละลายแล้วจ้ะ มันจังได้น้ำนัว ส้มนัว มะกอกจ้ะ ให้มักก็ใส่ ให้บ่มักก็บ่ใส่จ้ะ มะนาว สาวเลยสิใส่หน่วยหนึ่งเลยจ้ะ ตำอาหารทะเลต้องรสจัดๆจ้ะ สำหรับสาวเลย ตำเครื่องให้เข้ากันจ้ะ อุ้ยหอมมะนาวหอมน้ำปลาร้าจ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะ เครื่องส้มตำสาวเลยก็ได้ ซิมกันเด้อจ้ะ เป๊ะแล้วจ้ะ ใส่เส้นมะกอกลงไปรส ตำให้เข้ากัน ถ้าหน้าจอรับกินได้นี่เพื่อนๆน้ำลายไหลน้ำเศร้าเลยค่ะจ้ะ ใส่เครื่องทะเลที่เราเตรียมไว้จ้ะ ปูม้ากุ้งสด ทำความสะอาดเรียบร้อย หอยแครง เอา ตกลงใส่ผงนัว นัวนัวให้เข้ากันอีกรอบจ้ะ เลือดดองปูจ้ะ คนให้เข้ากัน สีสันสุดยอดจ้ะเพื่อนๆเบิ่ง น้ำลายไหลน้ำสาวเลยบ่อย่าสาวเลยสิจัดถาดให้เบิ่งจ้ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะเพื่อนๆสีสันแซ่บนัวเป็นตาแซ่บคักจ้ะไปแซ่บไปนัวกันต่อคลิปกินเด้อจ้ะ